มาแม่พี่เสือ
สวัสดีค่ะอยู่กับย่าอาชินะคะ
จ่าเอ็มไปใส่นอ จ่าเอ็มไปใส่นอ
เราก็จะมาเรียก
จ่าเอ็มไหม
ร้านเตี๋ยว
มันก่อขาขึ้นมารับสามสามต้องยก
โอ้วันนี้ วันนี้เราก็ไม่ได้
อ๋อต้องมีคนขยับขา
ยกมุมนี้
เอามุมนั้นเออมีคนมาขยับขา
ดาด้ามาขยับขา
นี่พี่ก็ยกมุมนั่นแหละ
ครับ
อ่าดาด้ากับย่าชิขยับขาโอเค
มามามาเราขยับขา
นี่ขยับขยับขามานี่หน่อยนึง
เออขยับขานะ
พี่เสือตรงข้างกับผมที่ยืนหน่อยเออนั่นแหละถึงจะหัก
อ่า ดาด้ามาขยับขานี้นะ
เอายังครับ
มานี่มานี่มานี่
ให้มันหลุดไปหน้าเสานี้
ค่อยๆเด้อเจ้าเด้อเยอะแยะเด้อ
อันนี้ออกก่อน
อายุ คืนมัน
หนึ่งสอง
ให้มันเท่าๆกันเด้อเจ้าเด้อ
เอาเอามาอีก
เอาเอามาอีกบ่เออ
โอเค
ได้ยังได้ยัง
ได้ยัง
ได้ยังได้ยังได้แล้วบ่
เจ้าเหลือวาง
ขาดิครับ
อยู่ที่ขาหลักๆอยู่ที่ขาเท่ากันไหม
จะดึงไปเรื่อยไหม
พอแล้ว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  พอแล้วครับมันหนักอยู่
น้ำหนักได้ไหมเราเพลงเพลงเพลงดู
มันขยับไม่ได้หรอก คนเดียวน่ะ
ได้บ่ได้ไหมใส่
แปดสิบ ต้องอยากไปฝั่งลุงอีกครับ
แล้วเธอไปทางฝั่งลุงกี่เซนครับ
ยี่สิบเออ
ยี่สิบเซน
หนึ่ง
หนึ่งสอง
ข้าทางน้ำข้าทางน้ำ
ทางน้ำค่ะทางน้ำ
ทำนะ
ไปไป
ได้แล้ว
นี่ครับได้แล้ว
ย่างไปใส่หม้อ
เราเห็นแล้วบ่เกิด
มาไปโทษนะ
เพราะว่ามันแปดสิบทีนี้ก็แปด
อยู่ในวัดมีได้ละ
เราไอ้
พอดี
จะได้ยังหาหมอแล้วบ่
โอ้เจ๋งเจ๋ง
ยังไม่ได้ถูก
เออนั่นแหละ
บอเราไปหาหมอแล้วบอ
อันนี้เขาเอาหม้อนี่เด้อขอสิไปล้างหมูก่อน
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นแผ่น
บ่ได้ว่าให้มาเฮ็ดเวียกแล้ว
ลุงลุงมีแผ่นอยู่แล้ว
แล้วตัวล้างเลยละวันนี้นะ
ล้างแล้ว แต่ว่าเจ้าก็คลุกเกลือเลย
เทสองฝั่ง
อ่ะย่าทำการปิ้งนะคะเราก็หมุนไปตามย่า
หมุนไปตามย่าเห็นอันนี้แล้วเห็นอันปิ้งแล้วนี่
เจ้าจะเอาตัวใดเอาลิกปิ้งนั่นบ่
อันนี้แกะไว้อยู่
เนี่ยป้าที่บ้านมันป้าที่บ้านเนี่ยหม้อก๋วยเตี๋ยวปกติเขาเอาไว้ขวามือบ่ ถึงจะถนัดใช่ไหม
ที่แม่ครัวถนัด
นี่เด้อ
แต่ว่า
เดี๋ยวจะไปทำการล้างหมูก่อน
หม้อก๋วยเตี๋ยวก็ต้องอยู่ตรงนี้เพราะจะอยู่ขวามือตลอด
ก็ดีนะอันนี้ก็จะได้ห้อยฝา
ใช่ โอ้
ใช่ไหม
เออแมน
ห้อยฝา
นี่ไงเอาเหล็กเอาเหล็กมาสอดรูให้เป็น
เออ
หรือว่าจะทำหรือจะว่าจะทำเป็นรูตรงนี้ตรงเคาน์เตอร์แล้วอิฐแดงมาก่อเปล่าพี่ ให้เตาอยู่ที่นี่เปล่าใต้เตา ทำเป็นวงกลมก่ออิฐแดงเนี่ย มันตัวตัววางเตาอ่ะ เอาหัวเตาเข้ามาไงตัววางหัวเตาอ่ะ
บอกคือบอกไว้ฝั่งนี้ครับ
มันอยู่ซ้ายมือมันก็ไม่ถนัดเลย
เพิ่งก็เอียงคางเนี่ยครับเพิ่งก็เฮ็ดปุ๊บสะบัดสะบัดสะบัดเทศใส่ข้ามปุ๊บตีนี่ครับ
ว่าเออนั่นแหละมันต้องมุม
ให้หม้ออยู่ตรงนี้
ต้องมุมนี้ไหน
อ่าอย่างนั้นได้
มันไม่ใช่อิฐแดงนะก่อน
เอาไม่ใช่มุมนี้เหรอ
อิฐมอน
ไม่ให้ ถ้างั้นนะแผ่นลุงแผ่นลุงเอาไว้ฝั่งนี้ยาวไปเลยแล้วตรงนี้ก็ตีตุ๊กตาขึ้นมาวางแบบ
คือตัวนี้วางเตา
หลุมเอา
พี่ต้องวางเตาตัวนี้
หมายว่ากันล่มมันบอ
ไม่ใช่ครับเป็นเคาน์เตอร์เลย
เปลี่ยนแปลงครั้ง
เหมือนโต๊ะตัวเนี้ยเหมือนหน้าโต๊ะเนี้ยแต่หม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงกลางเลย
ใหม่ นะคะ
ใช่ เอาหลุมไว้ตรงนี้ครับเนี่ย
หลุมเตาหม้อเดี๋ยว
เออ
ตรงนี้เป็นหลุม
ฝั่งนั้นก็จะเป็นของป้าไทยบ้านนะคะ ฝั่งล้างจานก็จะเป็นของย่านะคะ
หม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ในเคาน์เตอร์อย่างนี้นะอย่างนี้เลย มันจะเสมอกับเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยเนี่ยอยู่เงี้ยทีเนี้ยก็จะวางเตาเลยนี่เนี่ย ไม่วางเตานะตัวนี้นะพี่นะอันนี้สูงแล้วพอแล้ว
ประมาณนี้
มันสูงพอแล้วเนี่ย
แต่ว่าทำแผงแผงขึ้นมาอีกก้อนนึงครับเอามาบังไว้
ใช่แต่ว่าไอ้เคาน์เตอร์ตัวนี้จะสูงประมาณนี้
ใช่ครับ
ทีนี้เตาเลยไง ที่จะวางเตาให้มันได้ระดับยังไงจะวางกับพื้นนี่วะเตาจะให้มันวางกับพื้นบอก
ลุงใช้เตาแก๊สป่ะครับ
เตาแก๊สสิครับ
ก็เอาเตาแก๊สมาวางเลยเหรอครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นช่องว่างอยู่แล้วไหมครับ ใต้ข้างล่างก็วางปึ๊บเข้าไป แต่ว่าเราจะก่ออิฐแค่ให้มันเป็น รอยเว้าของของเตาแค่นั้นเอง
เออ
เราจะก่ออิฐขึ้นมาก่ออิฐฝาขึ้นมาก็ได้ครับ แต่ตรงเนี้ยผมต้องทำแผงตรงขึ้นมาเพื่อรองรับตุ๊กตาสองตัว
ก็ให้มันพอดีกับนี่แหละ
ครับให้มันใต้ขอบพอดีให้ขอบมันอยู่ข้างบนแล้วยกขึ้นได้ ครับเตาแก๊สก็เอาไว้ข้างล่างแก๊สก็เอาไว้มุมนี้
มัน มันสามารถเก็บความร้อนได้
ใช่
มันเหมือนวงกลมนี่แหละนี่เหมือนวงกลมที่เจ้า
เจ้าสิมองหมอสูงสวมขึ้นสวมลงสิบอก
ใช่ก็ต้องยกย้ายอยู่แล้วครับ
ต้องทำออกไปทำความสะอาดได้
ต้องยกงานอยู่แล้วครับ
ก็แมนยกเขามา
บอก็คือทำเป็น
จะเลื่อนเข้าบ่
ครับโอ้ยไม่ได้ ต้องทำเป็นเคาน์เตอร์เลยละเนี่ยยกลงไปวางบนเตาเป๊ะแค่นี้เอง
ต้องยกหมอเบาเลยยกหมอนะ
เอาก็หม้อเบาดิ
ใครมาเติมได้ใครจะไปใส่น้ำ
โอ้ยเบา
มาเลิกวัดเอ้ยไม่เอ็นสวยตื่นแต่เช้า
ส่วนเตาแก๊สเอาไว้มุมนี้นะครับไอตัวตุ๊กตาน่ะผมจะค้ำแค่จกตรงนี้เองเนี่ย
เอาไปละสลัด
แค่ตรงนี้เลย เตาแก๊สก็เข้ามาข้างในนี้ได้
นี่นะเสารถนะฮะ
เตาแก๊สเข้ามาด้านเตาแก๊สให้มันอยู่ตรงนี้ได้ ยืดออกมาไว้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เป็นแผงกั้น
เอาอยู่ตำแหน่งไหนอ่ะคุณ แม่ครัวขา
เอาแล้วแต่ไงเนี่ย
เอ้ย แล้วแต่ตัวเองมาทำต้องถนัดตรงไหน
สิมาขยิงคือว่าอะไรดี
ถนัดหมดเลย
เออขนาดนี้พ่อหมอแล้ว
นี่เป็นไดให้มันดี
นี่นี่จะเบิ้งลูกพ่อเอลเอลเออบ่ต้องขยิง
แล้วของพี่ชัยได้ยัง
ผมมีนี่อยู่ครับตอนนี้ผม
ถ้าสูงกว่านี้มันคือขยิง
ตามน
ที่เจ้าน่ะมันเสา
จะซื้อไม่แก้ว
ผมใช้ใช้เฮบูบอย
แก้ว
ไม่ต้องขยิงนะใช้เก้าอี้
ผมใจเอ็มผมใจเอ็ม
แล้วพี่ชัยล่ะ
เอาก็สามร้อยมันก็เบิดเลยยี่สิบห้าบาทนี่
เอาเจ้าก็มาซื้อมามันครบคน
เขาไม่ได้เอาเงินมานำ
โอ้ยก็ออก
จุดตั้งหม้อเถียงกัน
ล้อมก่อนก็ได้ดิ
เอานี่
มันบ่พ่อกันมาเอาข่อยก็ได้ตัว
ก็ต้องซื้อ
มันย่างไปอยู่
มันมีนมเย็นอยู่
เพิ่นมีนมเย็นอยู่โอ้พี่ชายเพิ่นมากินดอก
ได้ที่ตั้งหม้อยังคะ
ได้แล้วตรงนี้แหละ
นมเย็นหรือนมเมีย
เอ้ย
นุ่มเหี่ยว
ไม่เชื่อหรอก
ทางนี้ย่าก็
เออ
ไป
ทำเมนูย่างปลานะคะย่างปลา
มันก็เป็นมาเป็นปีแล้วล่ะ
เออ
เดี๋ยวจิโกก็มา
พอดีเลยครับสุดหน้าเสาพอดีตรงเนี้ยพอดีเลยเคาน์เตอร์นี่จะบังหน้าเสาพอดี
มาทำอะไร
ตรงนี้บังหน้าเสานี่แต่ว่าตรงนั้นจะอยู่ใน
ค่อยสำลักน้ำ
แปดสิบเซน
สำลักเลย
เดี๋ยวเราทำเขานะ
เสานี้คือเก๋กาแท้
กูตัดเสาออกกูเกะกะ
เสื่อมล็อกเส้นนี่ก็ตุกตายยิ่งเสียง
เสาหน้าการลมได้นะ
สรุปแล้วเราได้ที่ตั้งหม้อแล้วนะทุกคน
เวลาเราตั้งตู้แล้วมันเราลมมันพัดมันบัง
ก็สรุปแล้วแผ่นของลุงสี่เมตรก็เอามาไว้จากจากจากตรงเนี้ยมาถึงนี่เลยสี่เมตร ตรงนี้ก็
นี่แหม
บ่ลุงเปลี่ยน
จากนี่ไปพี่ไหม
บ่ได้นี่เป็นหลุม หลุมมันว่างแผ่นบ่ได้
เราเราจะฉาบก่อนไหมหรือว่าไง
บ่ได้ครับต้องเทก่อนฉาบ
น้ำมนต์
สุดท้าย
ย่างบ่มดมดอันนี้นะล้างสะก้อนบ่
ไม่ต้องครับเดี๋ยวพอก่อนพอลุงเทเสร็จอ่ะ
เราจะไปฉาบในที่แคบพื้น
ได้ผมก็ฉาบอยู่
มุดแล้วมุดไปฉาบแล้วเองเนาะ
มันฉาบได้ครับ
ขนาดเรียกขนาดนี้ยังไม่ได้
ข้างนอก
ข้างในก็ได้ครับ
ข้างในต้องฉาบขึ้นมา
ได้ครับ แต่ว่าฉาบทีหลังสุดท้ายเลยครับไม่งั้นลุงฉาบเวลาลุงเทน้ำปูนมันก็ไหลลงไปที่งานฉาบก็ยิ่งงานยากอีกเลยครับ
ซิงค์ล้างจาน
ฉาบรอฉาบให้มันแห้งก่อนไหม
บ่ได้ครับ
แล้วค่อยมาวางพื้น
อุ้ยเทพปึ๊บน้ำปูไหลลงไปโดนงานฉาบเละเลยแบบนี้ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไป
มันเกาะเลยแหละ
หน้าร้านกาแฟ
อ๋อน้ำปูนบอก
ใช่
หลังจากที่
น้ำปูนไม่ได้เราเอากระสอบปูน
เอ่อ
ชุบน้ำแล้วจิกจิกจิกรอยต่อได้อยู่มั้ง
บ่ได้ครับบ่ได้
ก็กันได้ระดับ
งานฉาบรอบสุดท้ายเลยครับ
แต่ว่า
ให้เรามุดเหรียญรถไปหยังเราจะมุดเข้าไป
หลายคลิปดิลุงหลายคลิปได้ครับ
หลายคลิป
ลองละคลิปลองละคลิปลองละคลิป
เหรอเล่า
ลองละคลิปคุณได้
ไม่เคยจิกอยู่ไอ้
แต่มัน
แน่นแน่น
ปูน
เลยมาแล้ว
เวลาเราวางอ่ะเวลาเนี่ยเรากระสอบปูนจิกชุบน้ำจิกจิกจิกไว้ มันก็กันได้ระดับนึง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดูคลิป
มันเป็นรอยต่อแผ่น
นะคะให้
โดนชิ้นงานไงเดี๋ยว
ฝากให้ดูคลิปนะคะ ดูในถึง สี่ นาทีด้วยนะคะ เอฟ ซี เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่านะคะ
ทางเยอะเริ่มเพียงกันแล้ว
เอามือไว้สองแผ่น
เจ็ดสิบเซน
บ้างพี่
แผ่นวางนี่ปูน
งานนี้ลงตัวไม่ได้นะคะ งานนี้
ปูนปูนไอตัวแบบแบบมันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ เพราะว่าผมจะต้องเทแล้วให้น้ำปูนไอตรงเนี้ยมันจะก่อขึ้นมาอีก
โอ้ย ป้า
ตรงนี้ก่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งปูนแผ่นนั้นมันจะอยู่ตรงหน้านี้แปดสิบเซน
ตอนนี้ย่างปลา
แค่นี้
ไม่วางขอบนี่ล่ะ
บ่ได้ครับ
ว่างขึ้นขอบถูกไหม
มันจะไม่รับน้ำหนักเหรอ
เด้หัวหน้า
รับน้ำหนักได้แผ่นไหม
มันมีตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ด้วยครับตุ๊กตาก่อ
เจ้าหงายขึ้นเป็นว่าเจ้าหงายแผ่นขึ้นได้พี่
แม่น
ปุ๊บอ่ะถ้าไปพี่เจ้ากระเทศปูนหรือว่าโบกพี่ก็ได้หัวหน้าเอามันรับน้ำหนักซอยกัน
ถ้าเอาถ้าเอาลุงทำตรงนี้ไม่ต้องไปเทคานเลย
เออเราก็ต้องเทก็ได้เนี่ย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้โอ้ค่อยเราไปเอาอันนั้นมาแกงก่อนเด้อเอาไปเอาปลามาแกงก่อน
ปูนนี่แหละแผ่นมันมีเหล็ก
แต่ถ้ามีอีกทีหนึ่งก็คือไม่
งานนี้จะลงตัวไหมคะ เอฟ ซี
พูดใหม่
ให้งานในสู้ลุงช่วยร้านเลยนะ
อันนี้
มันอยู่ในจักปีกับปีแหมจักปีมันสิมัน
โอ้ยจะเป็นตำนานนะ
หาข้อสรุปกันยังไม่ได้นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ